เย้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivid Time ก็วันนี้นะคะตามก็มาเปิดตัวนอกบ้านเนาะปกติเราจะเปิดในบ้านเกือบตลอดเลย <laughs> ก็วันนี้จะทำอะไรกันบ้างอีเฟลินอ๋ออันนี้คือไอรินนะส่วนนี้คืออีฟพวกนางเป็นฝาแฝดกันน่ารัก cute สุดๆไหนบอกซิว่าจะไปไหนกัน
เราจะไปซื้อ Cake ให้ชมพู่กันเพราะวันนี้เป็นวันเกิดพี่ชม
แล้วก็ แล้วก็ไปเที่ยวกับวันเกิดพี่ชมต่อ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเป็นร้านแบบมีความ Spanish นิดนึงแบบเต้นๆปะ
เธอจะเต้นเหรอ
กินทา ขอไปกินทาพาสอย่างเดียวได้ปะ
ไม่แกมันเป็นอารมณ์แบบร้านเต้นเต้นซัมบ้า Spanish
ใคร
เสา
อะไรอย่าง
ฉันรอ
ซา
งี้
ฉันรอเธอนะเปิดฟลอร์
ฉันรอฉันรอคอนเทนต์เธอเต้นเปิดฟอร์
เต้นด้วยกัน อ่าเดี๋ยวเราไปซื้อ Cake ให้พี่ชมกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปร้านกันเนาะ
ซื้อ Cake เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะเอาไปให้พี่ชม
เย้ทุกคนเราก็มาถึงร้านกันแล้ว ร้านอยู่ข้างหลังนี้เอง ชื่อว่า Salsa Soho something มันก็เป็นร้านแบบว่าเต้น Salsa แบบสเปนป่ะ
แต่แบบ เอาตอนนี้หลบหลบ Cake ให้ได้ก่อน
เออมันสบคือยังไง Cake ก็คือมันสบคือยังไงเดี๋ยวน่าต้องเอาไปฝากพนักงานป่ะ
ใช่พอพี่ชมอ่ะบอกว่าจะมาร้านพอดีแล้วเราก็คือตอนแรกเราคิดว่าเออมาถึงปุ๊บก็แบบเอา Cake ไปหลบที่ไหนได้
หรือคือมาสาย ซึ่งความกระเทยป่ะ
ใช่ เออเวลากระเทยอ่ะ
ต้องมาสวยสุด
มาสวยสุดแต่โป๊สุด
<laughs> แล้วสวยสุดด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เออ เราจะต้องทำยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าในงานจะเป็นยังไงนะทุกคน มันก็เหมือนแบบมาร้านกินข้าวปกติแหละจริงๆแล้ว ไป Hi Hi พี่ชม Happy Birthday Birthday girl Birthday girl ปะคะวันนี้
แน่นอนค่ะ สวยจังเลยนะคะ
แน่นอนนี่อะไรเด็กแฟชั่น
นี่แต่งมาฆ่าฉันไหม
ถูกค่ะ แต่งมาค่าค่ะ
เห็นน้องไหมนี่นางซื้อให้
น้องชื่ออะไรนะ คาเวียร์
เนี่ยคือชื่อปกติที่มึงอะนะจะต้องตั้งกันไม่ใช่
ส่วนของฉันชื่อกระเทยชื่ออะไรก็ไหมสุรี
ชื่อเคียวอ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไงกับวันเกิดปีนี้คะ
รู้สึกแก่มากเลยค่ะ
แก่ขึ้นปะ
จะสามสิบแล้วค่ะ
ไม่แกแล้วคือแกนะทุ่มครึ่งเว้ยตอนเนี้ยสองทุ่มก็คืออะไรคือกูว่าเราความกระเทยนั้นก็มาสายแล้ว
มาสายก็รู้ว่าสวยสุดแล้ว
ก็คือสายกูอีก
ถูกต้อง
นี่คือสีสีหน้าของคนที่รู้ว่าสวยไม่สุด
ไม่สวยที่สุดแล้ว
เรื่องปกติของ Thailand Only
Thailand only ทุกคนต้องสายปะ
Thailand Only
คือทำใจมาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเข้าใจได้บ้าจริงและเดี๋ยวกันนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมีคลาสเต้นใช่ไหมคือเขาสอนเหร่อ
ใช ใช่ค่ะ ที่นี่เขาจะมีคลาสเต้นทุกวัน
มองกล้องสิ
ข้างหลังเรา
อะไรนะอะไรนะมีขาเต้นอะไรนะพูดต่อไปสิ
คือที่นี่เขาจะมีคลาสเต้นทุกวัน สอนเต้นบาจาต้า Salsa มากาเลมาแมกาเลง เมเลงเก
เมเรงเก
เมเลงเก
เมเรงเก
มากระแรงคืออะไรวะ
เอ้ทุกคนมาแล้ว ทักทายกันหน่อยสิคะทุกคน ชนแก้วได้ไหมคะขอชนแก้วหน่อยชนเฮ้ย yeah Happy birthday นะคะพี่ชมเย้
It's just it will be too much.
ก็คือจุด Cake ให้พี่ชมกับพี่นุ่นแล้วตอนนี้
เนี่ย รีบ นี่มึงมาช่วยหน่อยเราหยิบมาอีกอันนึงหยิบมาอีกอันนึงมาช่วยหน่อย
มันต้องหยิบให้กูกูจะบีบ
อุ้ยลมอย่างเย็น
เราจะไปแฮปพี่ชมกับพี่นุ่นกันแล้ว Day to you. Happy birthday to you. เอาพี่นุ่นอ่ะ Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. พี่นุ่นมาแล้ว อันนี้บอกให้พี่นุ่นด้วย ไปแล้ว วันเกิดพี่นุ่นเหมือนกัน โดนได้เปล่าแล้ว เย้ Happy Birthday นะคะ
กล้องไหนอ่ะ คือมัน มันละลายหมดแล้วกล้องไหน
เป่าเป่าเป่า
ต่อเลยเนาะต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เป่าเป่า
ไม่ถ่ายให้หน่อยถ่ายหน่อย พี่นุ่นเข้ามาเร็ว ขอขอลูกคนเดียวด้วยขอลูกคนเดียวด้วย หนึ่งสอง โอเคแล้วนะ มาต่อ
เป่าเป่าทั้งคู่เร็ว
หนึ่งสองสาม
เอ๊ Happy Birthday นะคะ
Mission complete ค่ะ
เย้ ให้ Cake ทุกคนแล้ว ทุกคนเราก็กลับมาถึงสถานีบ้านเราแล้วเนาะเราก็จบแล้วสำหรับวันนี้เนาะที่เราได้ไปแบบว่า เออเขาเรียกว่าไงนะเป็นแบบ Spanish World เนาะแล้วก็ไป Happy Birthday วันเกิดพี่สองคนนะครับก็คือพี่นุ่นกับพี่ชมพู่เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันเกิดของพี่นุ่นเนี่ยก็คือผ่านมาเนี่ยก็คือประมาณครึ่งเดือนได้แล้วแต่ว่าเราก็มา Happy Birthday ย้อนหลังนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะตามก็คืออยู่ที่ไทยนะครับแล้วก็เพิ่งจะได้กลับมา Happy Birthday วันนี้นะครับก็เลยเออแบบว่า Happy Birthday พร้อมกันไปเลยกับพี่ชมทีเดียวเนาะ ก็ยังไงนะครับก็ตามก็จะต้อง ขอตัวไปก่อนเนาะวันนี้เพราะว่าเหนื่อยมากตอนนี้มันก็แบบว่าเออเกือบจะเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงเนี่ยตามก็ฝากคลิปของตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะเราจะได้แบบว่ากลับมาดูกันอีกเนาะตามก็จะมาทำคอนเทนต์อีกนะครับเพราะว่าจะมาดูว่าในอังกฤษเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มาทำคอนเทนต์ที่จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ตามบอกเลยเราก็เพิ่งจะเริ่มทำเนาะก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย